สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ไต่มู่ป่ายและจูจูชิงเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกัน เป้าหมายไม่ใช่ปุโรหิตที่ 4 และ 5 แต่เป็นกองทหารวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่อยู่ด้านบนของกำแพง โดยวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนี้อยู่เพียงระดับมหาปราณวิญญาณเท่านั้น เมื่อเห็นเช่นนี้การแสดงออกของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำก็เปลี่ยนไป แล้วตะโกนขึ้นว่าไม่ได้การละวิญญาจารย์ที่อยู่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์หยุดพวกเขาให้ได้แต่น่าเสียดายที่เสียงตะโกนของเขาช้าเกินไป จูจูชิงสายโจมตีว่องไวที่อยู่ระดับราชทินนามพรหมยุทธ์นั้นรวดเร็วมาก เพียงพริบตากรงเล็บอันแหลมคมของนางได้ตัดคอคนที่อยู่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ได้อย่างง่ายดาย ทางด้านไต่มู่ไปแม้จะเร็วไม่เท่าจูจูชิง แต่ด้วยพลังที่อยู่ระดับ 95 และยังใช้ความสามารถของกระดูกยานขาขวา ความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้น ไม่ได้ช้าไปกว่าจูจูชิงมากนัก อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนสองสายจากนิ่งหลงหลงที่ช่วยเพิ่มความเร็วและพลังวิญญาณ เพียงช่วงเวลาสั้นๆก็สังหารศัตรูไปได้เป็นจำนวนมาก ปุโรหิตที่ 4 และ 5 กำลังจะขัดขวางพวกเขา จู่ๆมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมา พร้อมกับมีเศษก้อนเนื้อลอยมาขวางทางพวกเขาไว้ จากนั้นมีเสียงคำรามของอีกฝ่ายดังขึ้นมาว่า คู่ต่อสู้ของพวกเจ้าคือข้า น้ำเสียงที่ดุดันนี้เป็นของถังห้าวที่ตะโกนออกมา ส่วนเศษก้อนเนื้อก่อนหน้านี้คือ 1 ใน 3 ราชทินนามพรหมยุทธ์ที่กำลังเผชิญหน้ากับถังห้าว ตอนนี้ได้กลายเป็นศพไปแล้ว1ศพ ก่อนหน้านี้ถังห้าวเริ่มต้นการโจมตีอย่างเรียบง่าย เพียงการระเบิดวงแหวนยานวงแรก ก็สามารถจัดการกับราชทินนามพรหมยุทธ์ที่อยู่ระดับ 91 ได้อย่างง่ายดาย ปุโรหิตที่ 4 และ 5 ก็รู้สึกได้ถึงอันตรายอย่างแท้จริง ทันทีที่ค้อนเท่าเทียนหมุนรอบตัวของพวกเขา พวกเขาก็ถูกดึงเข้าสู่การต่อสู้กับถังห้าวทันที ตอนนี้ถังห้าวกำลังเผชิญหน้ากับราชทินนามพรหมยุทธ์ถึง 4 คน แต่ก็ไม่หวั่น คงมีเพียงถังห้าวคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำเช่นนี้ในสนามรบได้ หลายปีแห่งความผิดหวังที่สะสมมาโดยตลอด ดูเหมือนว่าจะระเบิดออกมาแล้ว ค้อนเท่าเทียนหมุนขึ้นลงอยู่กลางอากาศ ราวกับมังกรดำ แม้จะเป็นสถานการณ์1-4 แต่เขายังคงเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน ความกล้าหาญและความแข็งแกร่งที่เปิดเผยออกมา น่ากลัวเป็นอย่างมาก การต่อสู้ของไตมู่ป่ายกับจูจูชิงก่อนหน้านี้ ได้ปลุกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพรหมยุทธ์เฮ่าเทียนผู้นี้ขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ ถังห้าวจึงสามารถใช้งานทักษะค้อนพระสุเมรุได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทางด้านไต่มู่ป่ายและจูจูชิง เมื่อไม่มีใครไล่ตามหลังมา ก็ใช้ทักษะหลอมรวมวิญญาณยุทธอีกครั้งอยู่กลางอากาศ ก่อตัวเป็นพยัคฆ์ขาวโลกัน คราวนี้พวกเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำ แต่เป็นเหล่าวิญญาจารย์ที่อยู่ระดับต่ำกว่า 70 หากจะเรียกว่าพยัคฆ์ในฝูงแกะก็ไม่ผิด จากนั้นพยัคฆ์ขาวโลกันพุ่งโจมตีเข้าใส่เหล่าวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธทันที แม้แต่ปุโรหิตที่สองยังได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วพวกเขาจะทำอะไรได้ ความกลัวแผ่ซ่านออกมาทันที ตอนนี้พยัคฆ์ขาวโลกันกำลังเก็บเกี่ยวชีวิตของคนเหล่านี้ไปได้นับ10กว่าคน และมีวิญญาจารย์ที่ระดับต่ำกว่า 40 เป็นลมหมดสติจากแรงกดดันของพยัคฆ์ขาวโลกัน แต่ก็อย่าคิดว่าจะรอด เนื่องจากถูกเท้าของพยัคฆ์ขาวโลกันเหยียบกระแทกลงกับพื้นเสียชีวิตคาที่ ในความเป็นจริงที่ด้านบนของกำแพงมีวิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธอยู่เกือบ 20,000 คน ซึ่งพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำรวบรวมไว้ที่นี่เกือบทั้งหมด เพื่อเตรียมรับมือจากการถูกบุกโจมตีขึ้นมา แม้จะมีจำนวนมาก แต่จะต้านทานพยัคฆ์ขาวโลกันที่มีพลังระดับพระเจ้าได้อย่างไร ในเวลาต่อมาปีกของพยัคฆ์ขาวโลกันกระพือปีก แล้วปรากฏลูกบอลแสงสีขาวมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง100 เมตร พุ่งโจมตีออกไป ทำให้วิญญาจารย์ที่อยู่ในระยะนี้ทั้งหมดถูกแรงระเบิดเป็นชิ้นๆ ไม่มีใครรอดชีวิตเพื่อดูพระอาทิตย์ของเช้าวันใหม่ ส่วนใครที่รอดชีวิตต่างพากันตื่นตระหนกพยายามวิ่งหนีสุดชีวิต ที่ด้านล่างของสนามรบ เมื่อเห็นเหตุการณ์ที่ด้านบนกำแพงกำลังวุ่นวาย จักรวรรดิเทียนโตจะปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไปได้อย่างไร ศิษย์ตระกูลจอมพลังและตระกูลป้องกันระดมพลบุกเข้าไปทำลายประตูเป็นครั้งที่สอง ในขณะเดียวกัน ด้านบนกำแพงที่กำลังเกิดการโกลาหล จึงไม่มีใครสังเกตเห็นงูยักษ์สีเขียวได้เลื้อยขึ้นมาถึงที่ด้านบนกำแพงอย่างเงียบๆในบริเวณที่เลื้อยผ่าน ตรงจุดนั้นจะกลายเป็นสีเขียวขึ้นมาราวกับมอส ไม่ต้องสงสัยเลยว่างูยักษ์สีเขียวตัวนี้ย่อมต้องเป็นอสรพิษเก้าหยกของพรหมยุทธ์พิษตูกุโป ในบรรดาคนที่อยู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์อาจกล่าวได้ว่าตูกูโปคือคนที่อ่อนแอที่สุด หากเป็นการต่อสู้แบบซึ่งหน้า แม้แต่คนที่อยู่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์สายโจมตี อาจแข็งแกร่งกว่าเขาด้วยซ้ำ แต่ทว่าในแง่พลังการทำลายล้างในสนามรบของจักรวรรดิเทียนโตก็ไม่มีใครเทียบเขาได้ ยกเว้นถังซาน ในการต่อสู้ครั้งก่อน จักรวรรดิวิญญาณยุทธส่งพรหมยุทธ์ปาปากกระเป้ามารับมือกับพิษของเขาโดยเฉพาะ แต่ตอนนี้พรหมยุทธ์ปาปากกระเป้าเป็นหนึ่งในสี่ราชทินานามพรหมยุทธ์ที่กำลังต่อสู้กับถังห้าว จึงไม่มีใครขัดขวางตูกุโปได้ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้มา ตูกูโปยังไม่ได้ลงมือ เพราะทั้งหมดเป็นแผนการของอาจารย์ใหญ่ ที่กำลังรอให้สถานการณ์เกิดความวุ่นวาย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในการปล่อยพิษของอสรพิษเก้าหยกออกมา ตูกูโปคือพรหมยุทธ์พิษ หากจะบอกว่าเขามีพลังในการสังหารคนทั้งป้อมเจหลิงได้ แน่นอนว่าคำพูดประโยคนี้ไม่ได้พูดเกินจริง ย้อนกลับไปในตอนนั้น ปีปีตงนำกองทัพมาที่ป้อมเจหลิง เป้าหมายแรกของนางคือตูกูโป แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เพราะถูกถังซานขัดขวางไว้ในตอนนั้น มาตอนนี้จักรวรรดิวิญญาณยุทธจะต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างมหาศาลสำหรับความผิดพลาดของพวกเขา ทางด้านตูกูโปเพื่อให้การแพร่พิษแสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ พิษที่ปล่อยออกมาจากกายแท้วิญญาณยุทธของอสรพิษเก้าหยกจึงมีขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้เหล่าวิญญาจารย์กำลังวุ่นวายกับการต่อสู้กับพยัคฆ์ขาวโลกัน จึงไม่รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น จนมาตอนนี้พื้นหินที่ทำมาจากหินแกรนิตได้เปลี่ยนจากสีเทากลายเป็นสีเขียวแล้ว ในเวลาต่อมามีเสียงระเบิดตูมดังขึ้น4ครั้งติดต่อกัน เกิดขึ้นที่ประตูป้อมเจหลิง หลังจากพยัคฆ์ขาวโลกันสร้างความวุ่นวายสับสนให้กับจักรวรรดิวิญญาณยุทธ ศิษย์ตระกูลจอมพลังและตระกูลป้องกัน อาศัยโอกาสนี้บุกเข้ามาทำลายประตูเป็นครั้งที่2 จากนั้นถอยกลับไปตั้งหลัก แล้วบุกเข้ามาทำลายครั้งที่3 ซึ่งคราวนี้ทำให้ประตูเหล็กบางใหญ่ที่หนัก 500,000 จิ้น เกิดการบิดเบี้ยว ส่วนกำแพงที่อยู่รอบๆประตูก็เริ่มปรากฏรอยแตกขึ้น ดวงตาของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำเป็นสีแดง เมื่อมองลงมายังเบื้องล่าง เขาก็รู้ได้ทันทีว่าหากปล่อยให้ประตูถูกกระแทกต่อไป คงอีกไม่นานย่อมต้องถูกทำลายอย่างแน่นอน จึงตะโกนขึ้นมาเสียงดังว่า หยุดพวกมันให้ได้ ต่อให้ต้องตายก็ต้องทำให้ได้ ทางด้านพยัคฆ์ขาวโลกาแม้จะมีพลังอันน่าเกรงขาม แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งนับหมื่นคน ก็สูญเสียพลังไปเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ความเร็วและความแข็งแกร่งลดลงไปอย่างมาก มาหงจิ้นเมื่อเห็นเช่นนี้ก็เอ่ยขึ้นมาว่า ลูกพี่ป่ายถอยก่อนเถอะ มาหงจิ้นที่กำลังบินลอยอยู่กลางอากาศ มองเห็นเหตุการณ์ในการต่อสู้ได้อย่างชัดเจน ไต่มู่ป่ายก็รู้ตัวเองดีว่าไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้ จึงระเบิดพลังที่น่ากลัวอีกครั้ง คราวนี้มีวิญญาจารย์มากกว่า100คนถูกสังหารจากแรงระเบิด จากนั้นกระโจนลงมายังเบื้องล่าง ภารกิจของพวกเขาเสร็จสมบูรณ์แล้ว พลังวิญญาณที่เหลืออยู่ก็ไม่มากนัก จึงจำเป็นต้องถอยกลับมาก่อน กลับไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย เพื่อฟื้นฟูร่างกาย ในขณะที่อยู่กลางอากาศ ก็ปิดการใช้งานพยัคฆ์ขาวโลกัน แล้วปรากฏไต่มู่ป่ายและจูจูชิง ทั้งคู่ดูเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก แต่ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น หลังจากเห็นพยัคฆ์ขาวโลกันลงมาจากที่ด้านบนกำแพง พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แม้ว่าพยัคฆ์ขาวโลกันจะสังหารเหล่าวิญญาจารย์ไปเกือบพันคนในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ที่ด้านบนกำแพงตอนนี้ยังเหลือวิญญาจารย์อีกเป็นจำนวนมาก ภายใต้คำสั่งของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำก่อนหน้านี้ พลธนูที่อยู่ด้านบนกำแพงต่างระดมยิงลูกธนูลงมายังเบื้องล่าง รวมทั้งเครื่องยิงเกาทันยักษ์ ทันใดนั้นหัวใจของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำก็เต้นเร็วขึ้น เมื่อมองเห็นชายชราที่สวมชุดคลุมสีเขียว มีผมสีเขียว ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นอยู่ที่ด้านบนกำแพง ถ้าเป็นสถานที่อื่น เขาย่อมไม่ให้ความสนใจกับชายผู้นี้ แต่ตอนนี้เขามาปรากฏตัวขึ้นในสนามรบ ชายผู้นี้จึงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาทันที เขาก็คือตูกูโป ตูกูโปก็ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำ จึงหันหน้ากลับมามอง พร้อมกับยิ้มออกมา จนเผยให้เห็นฟันสีขาว พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำเข้าใจดีเกี่ยวกับเหตุผลที่พรหมยุทธ์พิษไม่ยอมปรากฏตัว จนมาตอนนี้ถึงค่อยลงมือ ทั่วทั้งร่างกายก็สั่นอย่างไม่อาจควบคุมได้ ตูกูโปก็ดูเหมือนจะเข้าใจความคิดของอีกฝ่าย ดวงตาของเขาก็เป็นสีเขียว ใบหน้าเต็มไปด้วยความชั่วร้าย จากนั้นยกมือทั้งสองข้างขึ้น มีแก๊สสีเขียวหนาแน่นลอยขึ้นมาจากทุกซอกของกำแพง วินาทีต่อมามือธนูก็พบว่ามือของพวกเขากลายเป็นสีเขียว มีความเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้ามายังหัวใจ แล้วกรีดร้องอย่างน่าสังเวช ในเวลาต่อมาร่างกายก็กลายเป็นสีเขียวคล้ำ กระอักเลือดออกมา แล้วทรุดตัวลงกับพื้นอย่างเงียบๆ พิษของอสรพิษเก้าหยกของตูกูโปนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกเจ็บปวด เมื่อความเย็นเยือกไหลเข้าสู่สมอง พิษก็จะโจมตีมาถึงหัวใจ แล้วเสียชีวิตทันที ภายในเวลาไม่ถึง3ลมหายใจ แน่นอนว่านี่เป็นของคนธรรมดา สำหรับวิญญาจารย์มีความแข็งแกร่งมากกว่าคนธรรมดามาก ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ได้นานขึ้นเล็กน้อย ตอนนี้ที่ด้านบนกำแพง วิญญาจารย์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธเกือบ 80% ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีเขียว ต่อมาพวกเขาก็พบว่าร่างกายของตัวเองกลายเป็นสีเขียวแล้ว แน่นอนว่าพิษของตูกุโปไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถต้านทานได้ด้วยพลังวิญญาณ ในทางกลับกันยิ่งใช้พลังวิญญาณมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งตายเร็วขึ้นเท่านั้น ที่ด้านบนกำแพงป้อมเจหลิงเต็มไปด้วยหมอกสีเขียว นี่ไม่ใช่เพียงแค่คนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธที่ตกใจ แม้แต่คนของจักรวรรดิเทียนโตที่มองดูจากด้านล่างก็ตกตะลึงเช่นเดียวกัน เสียงตะโกนของพวกเขาเงียบลง แล้วตระหนักได้ทันทีว่าคนที่มีอานุภาพทำลายล้างมากที่สุด ไม่ใช่คนที่อยู่ระดับมากกว่า 95 และอาจไม่ใช่ราชันหลานห้าวที่กำลังต่อสู้อยู่บนท้องฟ้า แต่เป็นคนที่แอบซ่อนตัวอย่างเงียบๆ อาศัยช่วงเวลาวุ่นวายโกลาหลของอีกฝ่าย จึงค่อยเปิดเผยความแข็งแกร่งของตัวเองออกมา นี่ย่อมเป็นฝันร้ายสำหรับจักรวรรดิวิญญาณยุทธอย่างไม่ต้องสงสัย แท้จริงแล้วก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าตูกูโปไม่ต้องการแสดงความสามารถของตัวเองออกมา แต่เขาต้องทำอย่างระมัดระวัง เนื่องจากจักรวรรดิวิญญาณยุทธมีสองคนที่สามารถรับมือกับเขาได้ คนหนึ่งคือพรหมยุทธ์ปาปักกระเป้า ส่วนอีกคนแข็งแกร่งยิ่งกว่านั่นก็คือจักรพรรดินีของจักรวรรดิวิญญาณยุทธปีปีตง วิญญาณยุทธคู่ของนางมีความสามารถในการใช้พิษเหมือนกัน รวมทั้งเขตแดนแห่งความตายของนางยังเต็มไปด้วยพิษ ซึ่งไร้แรงพอที่จะทำให้ตูกูโปเสียชีวิตได้ หากตกอยู่ในเขตแดนของนาง แต่ตอนนี้พรหมยุทธ์ปาปักกระเป้ากำลังต่อสู้กับถังห้าว ส่วนปีปีตงก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ดังนั้นเขาจึงสามารถแพร่พิษออกมาได้อย่างเต็มรูปแบบ เสียงกรีดร้องที่นั่นบนกำแพงนางขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มือธนู มือยิงเครื่องเกาทันยักษ์ต่างพากันหยุดยิง แล้วพากันคิดหาวิธีเอาตัวรอดจากการถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีเขียว วิญญาจารย์บางคนเลือกที่จะกระโดดลงมาจากที่ด้านบนกำแพงที่มีความสูง100 เมตร บางคนวิ่งหนีไปยังบริเวณอื่น แต่ก็ไม่ได้เร็วไปกว่าพิษที่แพร่ออกมาจากซอกหิน อีกทั้งยังทำให้พวกเขากลายเป็นพาหะในการแพร่พิษไปสู่คนอื่น ที่นี่คือสนามรบและสงครามยังคงดำเนินต่อไป หลังจากไม่ถูกโจมตีจากลูกธนูและเครื่องยิงเกาทันยักษ์ การบุกทำลายป้อมเจหลิงทั้ง4ประตูก็ทำได้ง่ายขึ้น คาดว่าคงอีกไม่นานประตูคงพังทลายลงมา พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำกระอักเลือดออกมาแล้วคิดว่าทุกอย่างคงใกล้จะจบลงแล้ว หลังจากเห็นพรหมยุทธ์พิษปรากฏตัว แม้ว่าเฉลินเสียจะกลับลงมาในตอนนี้ แต่ก็ไม่สามารถชดเชยความสูญเสียมหาศาลในตอนนี้ได้ ยิ่งเวลาผ่านไป ศพคนที่ตายด้วยพิษก็ยิ่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ราวกับว่าที่ด้านบนกำแพงได้กลายเป็นดินแดนมรณะไปแล้ว ตูกูโปลงมือเพียงต้องการสังหารศัตรูให้ได้มากที่สุด จึงแพร่พิษออกมาอย่างเต็มที่ ตอนนี้มีหลายหมื่นคนที่เสียชีวิตจากพิษของเขา และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พิษที่เขาใช้ออกมานั้นได้แพร่กระจายออกไปเป็นวงกว้าง จนอยู่เหนือการควบคุมของเขาไปแล้ว ในเวลาต่อมาประตูป้อมเจหลิงทั้ง4ประตูที่ถูกกระแทกอย่างหนัก ในที่สุดก็ถูกเปิดออก แต่เสี่ยเปิงไม่ได้ออกคำสั่งให้บุกโจมตีเข้าไป เพราะเขาไม่อาจปล่อยให้ทหารเข้าไปได้ หลังจากมองเห็นหมอกสีเขียวที่อยู่ด้านใน แม่ทัพเกอหลงจึงออกคำสั่งทันทีว่าพลธนูและกองทัพถังให้คอยดูแลบริเวณประตูทางเข้าออก อย่าให้ใครหนีออกมาได้ ตอนนี้ที่ด้านบนท้องฟ้าการต่อสู้ระหว่างสองพระเจ้า เฉียนเหลินเสียได้ดูดซับแสงอุตสาพิฆาตจากดวงอาทิตย์เป็นจำนวนมาก จนเกินขีดจำกัดของตัวเองไปแล้ว มีเปลวไฟจำนวนนับไม่ถ้วนระเบิดออกมา ราวกับลาวา ทางด้านถังซานที่กำลังเผชิญหน้ากับท่าทางที่บ้าคลั่งของเฉียนเหลินเซีย ก็ยังคงมีท่าทีสงบ แล้วใช้ตีศูนย์เทพสมุทรสร้างเป็นวงแหวนแสงสีคราม ปิดกั้นการโจมตีของนางอย่างต่อเนื่อง หากว่านางวางแผนคิดจะลากเขาให้ตายไปพร้อมกัน ถังซานก็คิดจะพึ่งพาจิตสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองที่อยู่เหนือกว่าเฉียนเหลินเซีย เพื่อหลบหนีไปข้างหน้าหลีกเลี่ยงการปะทะเข้ากับนาง แม้ว่าทั้งสองจะต่อสู้กันที่ความสูงระดับ 10 กิโลเมตร แต่ด้วยพลังระดับพระเจ้า ก็ย่อมเข้าใจถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในสนามรบด้านล่างได้อย่างชัดเจน เดิมทีเฉียนเหลินเซียคิดว่าตราบใดที่นางสามารถขัดขวางถังซานได้ ด้วยจำนวนวิญญาจารย์ที่มีมากกว่าจักรวรรดิเทนโต ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่นางคิด นางรู้ดีว่าฝ่ายของนางกำลังถอยไปทีละก้าว และอีกไม่นานคงไม่สามารถต้านทานได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เฉียนเหลินเซียก็รู้สึกเป็นกังวลขึ้นมาอย่างมาก ในขณะที่ถังซานความมั่นใจก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น จู่ๆการโจมตีของเฉียนเหลินเซียก็หยุดลง นางจ้องมองไปยังถังซานอย่างเย็นชา พร้อมกับถอนหายใจ ดูเหมือนว่านางจะไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป ร่างกายมีอาการสั่นอย่างเห็นได้ชัด ถังซานไม่ได้เคลื่อนที่ไล่โจมตีนาง ปีเทพสมุทรทั้ง8ที่ด้านหลัง ยังคงดูดซับพลังจากมหาสมุทร แล้วเอ่ยขึ้นว่า เฉียนเหลินเซีย เจ้าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ เจ้าเปิดเผยจุดอ่อนของตัวเองออกมา แล้วคิดว่าข้าจะหลงกลอย่างนั้นหรือ เจ้ายังคงมีพลังที่จะโจมตีได้อีก เฉียนเหลินเซียพูดว่า ถังซาน อย่าบอกนะว่าเจ้าสัมผัสไม่ได้ถึงการโจมตีของพรหมยุทธ์พิษ มีผู้คนมากกว่า 500,000 คนในป้อมเจหลิง อีกไม่นานคงต้องกลายเป็นสุสาน ถ้าเจ้าไม่หยุดเขาในตอนนี้ เจ้าไม่กลัวว่าสวรรค์จะพิโรธอย่างนั้นหรือ ถังซานหัวเราะ เจ้าไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องนี้กับข้า ย้อนกลับไป ตอนที่สำนักวิญญาณยุทธของเจ้า บุกโจมตีสำนักราชามังกรสายฟ้า ทำลายทั้งสำนักจนล่มสลาย อีกทั้งสำนักวิญญาณยุทธทำร้ายท่านพ่อท่านแม่ของข้า แล้วเจ้าไม่กลัวว่าสวรรค์จะพิโรธบ้างเลยหรือ คนที่กำลังจะตายคือคนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ แล้วเกี่ยวอะไรกับข้า เจ้าต่างหากที่ต้องเป็นกังวล เฉียนเหลินเซียตะโกนออกมาว่า ถังซานข้ามองเจ้าผิดไปจริงๆ เข้ามา ถ้าเจ้ามีปัญญาก็มาฆ่าข้าได้เลย ถังซานขมวดคิ้วพร้อมเอ่ยว่า ตอนนี้เจ้ากำลังพยายามจะทำให้ข้าโกรธใช่ไหม ก็ดีเหมือนกัน ข้าจะให้เจ้าได้รู้ว่าข้ารู้สึกแย่แค่ไหน เมื่อนึกถึงการที่ต้องตายไปด้วยกัน ทันทีที่พูดจบ ชุดเกราะทุกส่วนของถังซานก็สว่างขึ้น มีแสงสีครามสว่างอยู่รอบๆ แล้วพุ่งเข้ามาด้านในทันที ทำให้ชุดเกราะเทพสมุทรโปร่งใสอย่างสมบูรณ์ รวมทั้งตีศูนย์เทพสมุทรที่อยู่ในมือก็เช่นกัน จากนั้นถังซานพุ่งโจมตีเข้าหาเฉียนเหลินเสียทันที แม้ว่าถังซานจะพูดเหมือนไม่สนใจชีวิตของคนนับแสนที่อยู่ในป้อมเจหลิง แต่เขาจะเพิกเฉยได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าเขากลัวว่าสวรรค์จะพิโรธ โดยพื้นฐานแล้วเขาเป็นคนมีเมตตา แม้ว่านี่จะเป็นสงคราม แต่การที่ผู้คนนับแสนต้องมาเสียชีวิตอย่างน่าอนาถด้วยพิษ ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากเห็นเหมือนกัน เมื่อเห็นถังซานพุ่งโจมตีเข้ามา ชุดเกราะทูตสวรรค์ของเฉียนเหลินเสียที่เป็นสีแดงก็เปลี่ยนเป็นสีทับทิม ในมือถือดาบทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ ปีกทั้งหกกระพือ แล้วพุ่งตรงเข้าหาถังซานทันที การต่อสู้ครั้งนี้อาจเป็นโอกาสสุดท้ายสำหรับนาง เพราะว่านี่คือการต่อสู้ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์มหาศาลของแต่ละฝ่าย ดาบทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ในมือของเฉียนเหลินเสียฟันลงมาในแนวนอน ราวกับสายฟ้า ทันทีที่ปลายดาบปะทะเข้ากับตีศูนย์เทพสมุทร ร่างกายของนางก็หมุนเป็นวงกลม แล้วใช้ไหล่ซ้ายกระแทกเข้ากับหน้าอกของถังซาน ทำให้ตีศูนย์เทพสมุทรของถังซานเกิดการเบี่ยงเบนเล็กน้อย จึงไม่สามารถแทงร่างของนางได้ ทันทีที่ไหล่ของเฉียนเหลินเสียกระแทกเข้ากับหน้าอกของถังซาน นางก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ถังซานที่เป็นฝ่ายถูกโจมตี จู่ๆชุดเกราะที่ตำแหน่งหน้าอกของเขาก็ดูดซับแรงกระแทกของนางลงครึ่งหนึ่ง ในเวลาต่อมา อัญมณีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่หน้าอกก็ลุกเป็นไฟ แล้วโน้มตัวไปด้านหลัง โค้งงอราวกับคันธนู จากนั้นดีดตัวกลับมากระแทกย้อนกลับคืนไปยังเฉียนเหลินเซีย เฉียนเหลินเสียตอบสนองอย่างรวดเร็ว นางหมุนตัวทันที พร้อมกับใช้ปีกขนนกที่ด้านหลัง3ปีก ยื่นออกมาราวกับใบมีด โจมตีตรงไปยังตีสูงเทพทรงของถังซาน นางพยายามใช้พลังของปีกทูตสวรรค์เพื่อให้ตัวเองมีโอกาสได้พักหายใจ แต่น่าเสียดายที่ปีกทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์มีไว้สำหรับดูดซับพลังศักดิ์สิทธิ์มากกว่าไว้ใช้ในการโจมตี ยิ่งไปกว่านั้นถังซานมาจากสำนักถัง ข้อมือของเขาผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ย่อมมีความแข็งแกร่ง การเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วของข้อมือเพียงไม่กี่ครั้งของถังซาน ตีศูนย์เทพสมุทรของเขา ก็ทำให้บริเวณตำแหน่งโคนปีกของเฉียนเหรินเซีย มีเลือดสีแดงทองไหลออกมา และในขณะที่ถังซานดึงตีศูนย์เทพสมุทรกลับคืนมา ใบมีดด้านข้างของตีศูนย์ได้ตัดผ่านชุดเกราะทูตสวรรค์ที่บริเวณเอวของเฉียนเหรินเซีย จนเกิดเป็นรูขนาดใหญ่ขึ้น เฉียนเหรินเซียหมุนตัวอย่างรวดเร็ว มีเลือดไหลออกมาจากที่โคนปีก กลายเป็นหมอกสีแดงอยู่กลางอากาศ ทางด้านถังซานก็ต้องการจัดการกับเฉียนเหรินเซียให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อจะได้ลงไปควบคุมสถานการณ์ที่ด้านล่างให้ได้ไวที่สุด ก่อนที่พิษของอสรพิษเก้าหยกจะลุกลามไปมากกว่านี้ เขาจึงต้องใช้พลังออกมาอย่างเต็มที่ จากนั้นตวัดตีศูนย์เทพสมุทรเตรียมใช้งานรูปแบบที่ 10 ของตีศูนย์ทองคำเงา 13 มีชื่อว่าดวงอาทิตย์ของมหาสมุทร แล้วมีวงแหวนแสงสีครามขนาดยักษ์ปรากฏขึ้น ล้อมรอบถังซานไว้ ทางด้านเฉียนเหรินเซียส่งเสียงคำรามออกมา แล้วกัดลงบนปลายลิ้นของตัวเอง จากนั้นพ่นเลือดลงบนดาบทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในมือ ในเวลาต่อมาร่างกายของนางดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้น ชุดเกราะทูตสวรรค์แตกออกเป็นเสียงๆ พร้อมกับมีเปลวไฟขนาดยักษ์พุ่งออกมา นี่คือพลังของแสงอุตสาพิฆาต จากนั้นรวมตัวเข้าด้วยกัน กลายเป็นภาพเงาของทูตสวรรค์ขนาดยักษ์อยู่กลางอากาศ นี่ก็คือทูตสวรรค์ตะวัน อากาศที่อยู่รอบๆกลายเป็นสีดำ อัดแน่นไปด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการโจมตีครั้งนี้คือการโจมตีอย่างเต็มกำลังของเฉียนเหรินเซีย นางใช้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเทพทูตสวรรค์ทั้งหมดเพื่อทำให้ชุดเกราะทูตสวรรค์แตกเป็นเสียงๆ อันที่จริงชุดเกราะทูตสวรรค์เป็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมต่อเข้ากับชีวิตของเทพทูตสวรรค์ แม้ว่าจะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้หลังจากถูกทำลาย แต่ก็ต้องแลกมากับความเจ็บปวดเป็นอย่างมาก หลังจากที่นางโจมตีออกไป พลังทั้งหมดของนางก็สูญเสียไปถึง 90% และหากนางล้มเหลวในการโจมตีครั้งนี้ ก็เท่ากับว่านางอาจต้องตาย ยิ่งไปกว่านั้น ภายในเวลา 3 วันต่อจากนี้ พลังของนางจะเหลือเพียง 10% เท่านั้น การโจมตีทั้งหมดของเฉียนเหรินเซียพุ่งเป้าตรงไปยังถังซานทันที แม้ว่านางอาจต้องตายด้วยน้ำมือของถังซานอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่ถังซานก็ไม่สามารถหลบการโจมตีครั้งนี้ของนางได้เช่นกัน ผลสุดท้ายอาจเป็นการตายด้วยกันทั้งคู่ เฉียนเหรินเสี่ยวรอคอยโอกาสนี้มานานมากแล้ว หลังจากโจมตีออกไป นางก็มีพลังไม่มากพอที่จะสามารถบินได้อีกต่อไป แล้วร่วงตกลงสู่เบื้องล่าง พร้อมกับใช้พลังเฮือกสุดท้าย ตะโกนไปที่ป้อมเจหลิงว่า คนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธให้ถอยออกจากป้อมเจหลิง ถอยออกมาให้เร็วที่สุด ทางด้านถังซานไม่สามารถหลบการโจมตีของเฉียนเหรินเสียได้ เขายิ้มออกมาเมื่อเห็นทูตสอนตะวันที่กำลังเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีทองพุ่งโจมตีเข้ามา อากาศโดยรอบก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาจะไม่ยอมตายไปพร้อมกับเฉียนเหรินเสียอย่างแน่นอน เช่นนั้นเขาจะทำผิดพลาดได้อย่างไร วินาทีต่อมา มีเสียงระเบิดดังกึกก้อง เฉียนเหรินเสียมองเห็นร่างของถังซานแตกสลาย และชุดเกราะเทพสมุทรของเขาก็แยกออกมาทีละชิ้น แล้วประกอบรวมเข้ากันใหม่ ส่วนร่างกายของถังซานกลายเป็นแสงสีคราม แล้วก่อตัวเป็นรูปร่างกลับคืนมา ที่ถูกห่อหุ้มด้วยชุดเกราะเหมือนเดิม ตีศูนย์เทพสมุทรมีขนาดใหญ่ขึ้น2เท่า และตีศูนย์ที่เดิมทีเป็นสีคราม ก็เปลี่ยนเป็นสีทองบริสุทธิ์ นี่คือรูปแบบสุดท้ายของตีสูงทองคำงับ13 ร่างกายและอาวุธรวมเป็นหนึ่ง มีชื่อว่าทักษะกระบวยยักษ์ จากนั้นมีแสงสีทองสุกสกาว พุ่งออกมาจากที่ใบมีดหลักของตีสูงเทพสมุทร แล้วปะทะเข้ากับทูตสวรรค์ตะวันอย่างรุนแรง ต่อมาทูตสวรรค์ตะวันถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทองที่แปลกประหลาด แล้วถูกบีบอัดให้กลายเป็นลูกบอล จากนั้นถูกโยนขึ้นไปบนท้องฟ้า ในเวลาต่อมาบนท้องฟ้าที่อยู่ห่างออกไปไกล กลายเป็นแสงสีทองและสีแดง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไร อดใจรอรับฟังและลุ้นไปด้วยกันนะครับ หากเพื่อนๆออกจากบ้านออกจากที่พัก ก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างทางสังคม แล้วเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ